ครับชัยพามาดู การติดตั้งหัวฉีด ท่อหัวฉีดนะครับ แก๊สนะครับของเครื่องยนต์ เบนซินอันนี้หกสูบนะครับเป็นเครื่อง เจ แซด อ่าเราก็ใส่ เนี่ยครับทองเหลืองไป ปึ๊บเราเจาะรูก่อนเราอันนี้ เอ็ม หก คูณหนึ่ง เราใช้ดอกสว่านเจาะนำไปก่อนเราใช้ดอกดาร์ฟเนี่ยครับ เอ็ม หก คูณหนึ่ง มิล อ่าเจาะไปปุ๊บ มันก็จะโผล่อย่างนี้ พยายามให้ใกล้หัวฉีดที่สุดอ่า แล้วก็องศาก็ต้องเอียงนิดนึงอย่างเงี้ยครับ มันต้องเอียงเพื่อให้แก๊สมันโฟลว์สะดวกนะ ก่อนใส่นี่เราก็ใส่น้ำยากันคลายอ่าใส่ นี่น้ำยากันคลายของล็อกไทนะครับแต่เบลอหมดแล้ว นี่ใส่เข้าไป แต่ว่าเราจะทำตรงเนี้ยผายรูนิดนึงเป็น taper เนี่ยครับขอบๆเนี่ยให้มันเป็นรับกับ taper ตัวนี้นิดนึงมันจะได้ซีลแน่นยิ่งขึ้นอ่า